ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า วันนี้นะคะมาแบบเท่ๆ cool ๆนะทุกคน นี่จะมาคุยเรื่องนี้นะคะ Skechers นะคะรองเท้าใหม่เพิ่งได้มา แล้ววันนี้คือยังไงจ๊ะ ไปใส่มานะคะทุกคน คือตอนแรกเนี่ยใส่เพราะว่าน้องเขาน่ารักแล้วก็แบบน่ารักปนเท่ๆอ่ะมันดูวินเทจใช่ไหมแต่พอใส่แล้วคุณพระเดินดีมากรู้สึกว่ามันนุ่มเกิน พอมาดูรายละเอียดที่กล่องแล้วก็ไปเช็คสินค้ามานะคะทุกคนก็คือรุ่นนี้ไม่ธรรมดาครับผมเขาคือ Skechers Court and Classic Air Cool Memory Foam นะคะทุกคนก็คือยังไงจ๊ะเดี๋ยวจะแกะให้ดูเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ โชว์กล่องแป๊บแล้วคือกล่องพรีเมียมมาก รองเท้าคู่นี้พอเปิดออกมาก็เป็นแบบนี้นะคะทุกคนจริงๆเนี่ยมีทั้งหมดสามสีด้วยกันนะคะแต่ว่าอีฉันเนี่ยได้มาเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะก็เป็นฟ้าแบบหนังกลับเป็นฟ้าอ่อนๆฟ้า baby blue นะคะทุกคนแล้วก็เอ่อการดีไซน์ของเขาเนี่ยเขาจะทำออกมาให้มันดูแบบวินเทจวินเทจนะช่วงนี้ก็ฮิตวินเทจกันใช่ไหมเออแล้วก็ประสงค์หลักของอีฉันที่จะบอกก็คือพื้นรองเท้าอะโคตรนุ่มใส่แล้วเดินสบายมากนะคะเพราะว่าเขาเป็น Memory Foam เนาะใส่แล้วก็คือเท่เก๋แบบนี้นะจ๊ะหนูจ๋าใส่เลย